สวัสดีครับ พบกับลุงเสกชนบท Channel อีกแล้วนะครับอ่าลุงเสกจะพา มาทำวิธีแก้เสียงไลน์ไม่แจ้งเตือนเนาะอ่าไลน์ไม่แจ้งเตือน ก็คือ ไม่เด้งบนหน้าจอหรือว่าอ่าเพื่อนส่งสติกเกอร์มาหรือว่าใครก็แล้วแต่ส่งข้อความมาอาจจะไม่ได้เด้ง หรือว่าไม่ pop up ไม่มีเสียงนะครับอ่ายกตัวอย่างอย่างเช่นตรงนี้นะครับที่ลุงเสกทำวงกลมไว้ให้ดูเนาะอ่าเดี๋ยวลุงเสกจะส่งสติกเกอร์ไปนะครับ ส่งมาปุ๊บนี่นะครับไม่มีการแจ้งเตือนบนหน้าจอหรือว่าไม่มีเสียงหรือว่าไม่เด้ง pop up ข้อความเนาะมันจะมาแสดงบนแค่ตัวแอปของมันข้างในนี่นะครับอ่ะวิธีแก้ก็ไม่ยากนะครับ ทำตามผมเลยเนาะอ่าให้เรากดออกนะครับปุ๊บอันนี้ให้เรากดออกไปที่ setting นะครับการตั้งค่านะอ่ะนี่การตั้งค่าตรงนี้ อันนี้ เข้ามาตรงนี้การแจ้งเตือนนะครับปุ๊บให้เราเลื่อนขึ้นเนาะนี่เรามาติ๊กตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับนะ บางท่านอาจจะติ๊กไว้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าเสียงไม่ออกเดี๋ยวทำตามทีละขั้นนะครับทีนี้ ผมจะส่งสติกเกอร์ไปนะครับปุ๊บนะครับดูนะครับ อ่า เด้งขึ้นมาบนหน้าจออ่าบางคนถามว่าอุ้ยของลุงเสกทำไมมัน pop up เป็นวงกลมอย่างนี้นะครับอ่าให้ทำตามนะเลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเลื่อนขึ้นมาเราจะเห็นตรงนี้นะครับมุมมอง pop up อัจฉริยะนะครับอ่าเราจิ้มเข้าไปเนาะนี่ของลุงเสกมันติ๊กไว้แล้วนะครับติ๊กเป็นอย่างนี้นะใครยังไม่ได้ติ๊กไว้ก็ติ๊กเนาะแล้วแต่บางท่านอาจจะชอบนะอ่า จะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะอันนี้แบบหน้าตาเดิมๆเนาะเวลาเราส่งสติกเกอร์ไปนะอ่าเห็นไหมมันจะเด้งขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้นะแต่ว่าของลุงเสกเนี่ยจะให้มัน pop up อย่างนี้นะเพราะว่าลุงเสกชอบเพราะว่าอยากให้มันแจ้งเตือนบนหน้าจอตลอดเวลาเราปิดเครื่องล็อกจออะไรไว้อย่างนี้นะครับอ่ะ ก็ไม่ยากเนาะทีนี้ก็ให้เรา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะไปดูอีกนะครับทำยังไงให้มีเสียงออกนะครับอ่าก็ให้เราไปที่ตัวลายนะครับไปที่ตัวลายมันเก่าเนาะพอเรามาปุ๊บจะเห็นหน้าหลักนะครับเราจิ้มเข้าไปนะครับ พอเราจิ้มมาปุ๊บเราจะเห็นตรงนี้นะครับรูป ฟันเฟืองมุมขวามือนะครับจิ้มเข้าไปนะครับทีนี้ให้เราเลื่อนขึ้นนะครับเราจะเห็นตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ่า นี่นะครับปุ๊บนี่ให้เราจิ้มเข้าไปเนาะอ่าจิ้มเข้าไปปุ๊บ อ่าพอเราจิ้มเข้าไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเรานี่นะครับจิ้มเข้าไปนะครับเราจะเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ผมจะเข้ามาทีหลังอีกเนาะอ่าไอ้ตรงนี้เราเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับอ่าให้มาตรงนี้ก่อนนะจิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับเลื่อนขึ้นไปนะครับนี่เราจะเห็นตรงนี้คำว่าเสียงนะอ่าบางเครื่องอาจจะขึ้นตัวเลขแตกต่างกันไปนะอย่างของลุงเสกจะขึ้นหนึ่ง สาม สาม สี่เนี่ยอ่าเราจิ้มเข้าไปนะครับนี่นะครับจะเห็นเสียงเยอะแยะตรงนี้นะครับอ่าเพราะว่ามันไม่มีเสียงเนาะอ่าเราก็มาเลือกเอาเสียงนะเดี๋ยวเลื่อนขึ้นดูอันนี้มันจะเป็นเสียงแค่เฉพาะในตัวเครื่องของมันนะแต่ว่าไอเสียงของแอปไลน์มันยังไม่มีมาเนาะอ่าอันนี้ขอเล่นเสียงแป๊บหนึ่งนะ อ่าทีนี้เดี๋ยวลุงเสกจะส่งสติกเกอร์มานะครับอ่าส่งสติกเกอร์มานะว่ามีเสียงออกไหม อ่ามีเสียงออกมาแล้วแต่ว่าอ่ะบางท่านบอกว่าเอ้ยอยากจะได้เสียงไลน์เสียงของในแอปเดิมๆดีกว่าเนาะอ่าก็ไม่ยากให้เรากดออกมาตรงนี้นะครับอ่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะว่าอ่าเดี๋ยวเราจะเข้ามาตรงนี้อ่าให้เราจิ้มเข้าไปเลยนะครับจิ้มเข้าไปนะครับจิ้มเข้าไปนะ จิ้มจิ้มปุ๊บให้สังเกตดูเขาจะบอกว่าเพิ่มเสียงและการแจ้งเตือนแล้วอ่าหลังจากนั้นเราก็เข้ามาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งอ่าจิ้มเข้าไปนะครับแล้วก็ จิ้มมาตรงนี้เหมือนเก่านะเสียงนะครับปุ๊บอ่าเลื่อนขึ้นไปดูนะครับว่าอ่าเลื่อนขึ้นเลื่อนอ่าเลื่อนลงมาเนาะอ่านี่นี่นี่เห็นไหมเราก็จะเห็นเสียงไลน์ของเรานะครับแต่ว่าของ Samsung เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาเสียงจากข้างนอกเข้ามาเนาะเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเครื่องนะหนึ่งรุ่นนะครับสามารถเอาเสียงจากข้างนอกเข้ามาได้เหมือนกันนะครับอ่าเสียงไลน์ทำเป็นเสียงเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเสียงเสียงรอสายเนาะหรือว่าเสียงเรียกเข้าไม่ใช่เสียงรอสายทำเป็นเสียงเรียกเข้านะอีกรุ่นหนึ่งของยี่ห้อหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะอ่าแต่ไอตัวนี้ก่อนนะครับปึ๊บเห็นไหมเราก็มาเลือกนะครับอ่าเสียงอ่า นี่ นี่เห็นไหมทีนี้เดี๋ยวลุงเสกจะส่งสติกเกอร์ไปนะครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมมันก็ขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันก็ยังเป็น pop-up อยู่อย่างนี้นะครับอ่าเท่านี้เองนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ชอบแบบ pop-up เหมือนลุงเสกก็ไม่เป็นไรเนาะอ่าทีนี้ มันจะมีอีกอยู่แบบหนึ่งนะครับที่อ่าหลายๆคนยังสงสัยว่าเอ้ยทำไมโทรแล้วมันไม่มีภาพขึ้นนะอ่าสมมุติว่าลุงเสกจะโทรอย่างนี้นะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเนาะเดี๋ยวลุงเสกจะโทรให้ดูนะอ่าโทรปุ๊บ นี่นะครับ เนี่ยมันไม่มีรูปภาพขึ้นนะอ่า มันส่งเสียงอย่างนี้ นะครับไม่ยากเลยนะครับก็ให้เรากดออกนะครับกดออกไปเลยนะครับกดออกแล้วก็จิ้มที่ตัวลายนะครับให้ขึ้นลักษณะนี้นะครับ ให้มันขึ้นลักษณะนี้นะครับขึ้นลักษณะนี้จิ้มแช่นะครับแล้วก็มันจะขึ้นว่าข้อมูลแอปนะครับปึ๊บพอมาที่ข้อมูลแอปรอสักครู่เนาะรอสักครู่นะครับเราก็เลื่อนขึ้นนะครับก็มาที่การแจ้งเตือนนะครับอนุญาตเนี่ยทีนี้มันจะมีคำว่าโทรตรงนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมครับให้เรามาแสดงคำว่า เป็น pop-up นะครับปึ๊บนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับพอเราโทรปึ๊บนี่จะเป็นลักษณะนี้นะ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เท่านี้ไม่ยากเลยนะ อ่าเห็นไหม ไม่ยากเลยนะครับมันก็จะขึ้นมาอ่าก็เหมือนวิดีโอคอลนะครับของใครที่แบบว่าเอ้ยโทรแล้วภาพมันไม่ขึ้นบนหน้าจอก็ทำตามลุงเสกแค่นี้เองนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวอีกรุ่นหนึ่งนะครับสามารถเอาเสียงจากข้างนอกมาเป็นเสียงไลน์ได้เหมือนเสียงเพลงนู่นนี่นั่นนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ